รายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แอสตันวิลล่าเปิดรังวิลล่าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในค่ำคืนวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีตรงนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าฟอร์มกำลังเข้าฝักโดยล่าสุดเปิดบ้านเฉือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทีมสิงห์พยองแพ้แค่นัดเดียวจากเกมลีก สิบเอ็ด นัดพร้อมกับแซงขึ้นไปหลังอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อยมีแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแค่สี่แต้มเท่านั้นสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้วิลล่ายังไม่สามารถใช้งานเอมิลิโนบูเอนเดียแบ็กซองตาโอเล่และไทโรนมิงที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนผู้เล่นที่พร้อมลงสนามทั้งหมดคาดว่ากุนซืออูไนเอเมรี่จะยึดขุมกำลังส่วนใหญ่ที่เป็นชุดเดิมจากการปราบทีมเรือใบสีฟ้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมเยือนฟอร์มล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์สี่ประตูสามชนิดต้องลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียวโดยทีมปืนใหญ่ได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายจากลูกโขกของดีแคนไลซ์ทำให้พวกเขายังนั่งแท่นจ่าฝูงต่อไปในขณะนี้ด้วยผลงานลงสนาม สิบห้า นัดมีอยู่ สามสิบหก แต้มส่วนความพร้อมของขุมกำลังในเกมนี้นะครับยอเลียนทิมเบอร์เอมิลสมิโลฟาบิโอวิเอล่าโทมัสปาเตและทาเคโรโทมิยาสุยังต้องเป็นนักเตะที่รักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับและหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยทีมในเกมนี้แน่นอนแล้วผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านัดที่หนึ่งวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะฟูแล่มสามประตูต่อหนึ่งนัดที่สองวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งนัดที่สามวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะลีเกียวอร์ซอสองประตูต่อหนึ่งนัดที่สี่วันที่สามธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เสมอกับบอร์นมัธสองประตูต่อสองและนัดที่ห้าวันที่หกธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเยือนอาร์เซนอลนัดที่หนึ่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะเบอร์ลี่สามประตูต่อหนึ่งนัดที่สองวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดที่สามวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ชนะล็องหกประตูต่อศูนย์นัดที่สี่วันที่สองธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อหนึ่งและนัดที่ห้านะครับวันที่ห้าธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ชนะลูตันทาวน์สี่ประตูต่อสามสำหรับผลวิเคราะห์คู่นี้นะครับวิลล่าโชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมล่าสุดที่ปราบแมนเชสเตอร์ซิตี้และที่สำคัญคือขุนพลสิงห์พยองสร้างสถิติชนะในนัดเหย้าเป็นเกมที่ สิบสี่ ติดต่อกันเข้าไปแล้วนับรวมต่อเนื่องจากปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลต้องลุ้นกันเหนื่อยชนิดลมแทบจับกว่าจะได้ประตูชัยเหนือลูตันทาวน์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายแต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งชี้ว่าแข้งปืนใหญ่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจนกว่าเสียงนกหวีดจะหมดเวลาดังขึ้นสำหรับเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้สนุกเพราะต่างฝ่ายต่างมีจุดเด่นที่เกมรุกที่วูบวาบอันตรายด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะวิลล่าที่คึกคักยกกำลังสองเมื่อได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแต่ผลงานของอาร์เซนอลในช่วงนี้ก็แสดงให้เห็นว่า พวกเขานั้นเป็นทีมที่แพ้ยากและพลิกเกมกลับมาได้ตลอด นอกจากนี้ความพ่ายแพ้คาบ้านครั้งสุดท้ายของวิลล่าก็เป็นการพ่ายแพ้ให้กับปืนใหญ่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สุดท้ายเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะพาลูกทีมบุกมาแบ่งแต้มอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้านในเกมนี้นะครับ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลด้วยสกอร์สองประตูต่อสองฟันธงครับผม
และถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นึกถึงทีเด็ดฟุตบอล นึกถึง วันสเต็ปเทพ ดอท คอม นะครับ